เอาบาตรเลยมันเลยก็ บาตรเอาบาตรเลย เอาไม่ได้มาทางแบบแก๊กแก๊ก
มันต้องแก๊กอยู่แล้วแก๊กเลย
นะพร้อมแล้วก็
กราบ
พร้อมกัน
พร้อมกันเลย
เอากราบเอากราบพร้อมกันโลด เจ้าว่างก่อนมากราบแม่เจ้า
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทิเรปมาเนนะ ทาวารัตเยนะตตัง สัพพังอปราทังธรรมตุโนพันเต ทิเรปมาเนนะ ทาวารัตเยนะตตังอปราทังธรรมตุโนพันเต ทิเรปมาเนนะ ทาวารัตเยนะตตัง สัพพังอปราทังธรรมตุโนพันเต
เดี๋ยวเราจะเป่าเดี๋ยวเขียวผมมาถามครับ
หมดแล้ว
ข้าวเดี๋ยว ค่อยมอบค่อยมอบเดี๋ยว ข้าวเดี๋ยว ปล่อยเฝ้าท่านแล้ว
การสื่อสารผิดพลาดจริง
นี่มาแล้วเนี่ย ฤาษีมาแล้ว
นั่น
นี่มาแล้ว
เมื่อไป
อ้าวนั่นแหละเอากราบหมอบลงออกหมอบลงหมอบลง ท่านกราบอหังขมามิตุมเฮมิปิเมขมิตบา
ขมามะพันเต
เอวังโหตุเอวังโหตุโยปัชชาโสนานัปปิติโสมังโลกังปภาเสติอภามโตวจันติมา ยัสสะปาปังกตังกัมมังกุศลิปหิยติโสมังโลกังปภาเสติภามโตวจันติมา อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง
สาธุพันเต
ก็ถือว่าดีแล้วแหละ ได้ นิมนต์ครูบาอาจารย์มามันมาคารวะ เฮาก็มีที่โทษเจตนาก็ดีบ่เจตนาก็ดีรับต่อหน้าและรับหลังก็ดีบ่ให้มีโทษซึ่งภัยซึ่งกันและกัน ญาติโยมก็ดีคือกันหมด หลวงพ่อคือกันกับหมู่เจ้าตำหนิที่โทษหยังก็ให้อภัยซึ่งกันบ่ให้มีหยังเบียดเบียนซึ่งกันและกันบ่ให้มีหยังซึ่งกันและกัน ให้โหสิกรรม พระเจ้าพระสงฆ์คือกันตำหนิที่โทษมันนี่ก็อโหสิกรรมซึ่งกันและกันบ่ให้มีโทษมีภัยกับเจตนาการตำหนิที่โทษมันเป็นได้หมดในขณะจิตหนึ่ง นั่นเฮาก็ต้องว่าระวัง คือให้อภัยรู้จักอภัยทาน คือเมตตาพรหมวิหารสี่ ถ้าผู้ใดถ้ามีเมตตาพรหมวิหารสี่ในหัวใจก็ ดี แต่ว่ารู้จักอภัยทาน ส่วนมากเฮาพระเจ้าพระสงฆ์คือกันบอกกันก็บ่ได้กล่าวก็บ่ได้บ่รู้จักอภัยทาน เฮ็ดตามที่เฮาเกิดมาเพื่อหยังเกิดมาก็เพื่อ เกิดเป็นพระได้นี่ ต้องการหยัง หามรรคผลนิพพานหรือว่าหาหยังหาเงินหาทอง อันนั้นก็เจตนาของแต่ละคนถ้ามีเป้าทุกคนแล้ว ผู้ที่ยิงเป้าเนี่ยตัวสำคัญ ยิงถูกแล้วบ่ถูกปัญหาเป้า ตัวนั้นเด้ เอาเกิดมาหลายภพหลายชาติแล้ว บ่พากันเบื่อนั่นบรรนายบ่ก็พ่อเบื่อพ่อนายเราเห็นแล้วพระเจ้าพระสงฆ์เฮา ก็ควรจะละตามหลักธรรมวินัย ที่พระเจ้าได้แนะนำสั่งสอนมาแล้วก็ต้องตามระเบียบเพิ่นที่กล่าวสั่งสอนมาครบปีแล้ว การถือปัจจัยนี่มันเป็นอย่างที่บอกหมู่มันภาวนายากเพราะว่ามันขาดศีลขาดธรรม มันเป็นกรรมหลาย มันเป็นไฟ มันเป็นกันหมู่เฮาบ่เข้าใจถือได้มันบ่ถือบ่ได้ อยู่ในอินเดียเขาเรียกว่ารูปิยะไม่ใช่เงินอยู่อินเดียเขาเรียกว่ารูปิยะเป็นใบ แต่ศีลทิพย์ก็บ่ให้ถือ มันเป็นกัน เข้าใจว่าสำคัญจับได้ มันจับได้อยู่แต่ว่ามันเดือดร้อนภายใน ไปพระโลกนะเฮามีศีลเราไป ฆราวาสญาติโยมมาท่าใส่บาตรเฮาเราต้องการหยังต้องการบุญเด้ เฮามีบุญไปปัญหามันนี่อยู่นี่นี่ต้องถามใจเจ้าของเด้ มันบวชได้อยู่บวชหลายอย่างอยู่บวชหลวงพ่อเพิ่นก็เคยว่าอยู่ บวชตามประเพณีบวชหนีสงสารบวชผ่านเข้าทุกข์บวชสมุนแค่ห้าบวชฆ่าบวชขายบวชตายเป็นเปรต หมู่นี่มีหมดบวชเปลี่ยนบวชเปื้อนศาสนาบวช ตามเพื่อน หมู่นี่คือกันบวชเปื้อนศาสนา เขาต้องแก้เจ้าของของแต่ละคนแต่ละคนต้องคำนึงถึงวินัยตัวสำคัญเด้อ พระเจ้ามันบัญญัติมา 2,000 กว่าปีแล้วจะว่าเป็นของเล็กน้อย อันนี้ใหญ่สุดคือศีล227เนี่ยเขาต้องเฮ็ดตามธรรมวินัยพระพุทธเจ้าบัญญัติมาไว้แล้ว คือหลวงปู่คือหลวงพ่อหลวงปู่อัน เรียนโอ้พระหลายๆคนเรียนน่ะเพิ่นว่า มีได้คือได้เพิ่นว่าโอ้ก็เฮ็ดตามธรรมวินัยพระเจ้าบัญญัติไปแล้ว เฮาเฮ็ดตามธรรมวินัย ซุมื้อนี้พระเจ้าว่าพระสงฆ์เฮาบ่คำนึงถึงธรรมวินัย เอากิเลสเป็นใหญ่ มันเป็นจั่งซั้น เฮาเอามาเพื่อหยังมันมีสองทางเลือกเอา อันนี้ไปทางต่ำ อันนี้ไปทางสูงก็เป็นเทวดาอินทร์พรหมไปทางต่ำก็คือนรก เกิดเป็นสัตว์เปรตอสุรกายเป็นต้นก็ไปจากเฮา สัตว์เดรัจฉานก็ไปจากคน เทวดาอินทร์พรหมก็ไปจากคน สองทางเขาเลือกเอาจะไปทางไหนก็สุดแล้วแต่ แต่ว่าผลสุดท้ายว่าเจ้าของเป็นบาปเป็นกรรมเป็นทุกข์ทรมานก็อย่าโทษผู้อื่นต้องโทษเจ้าของว่าโอ้บวชมาก็สร้างแต่บาปแต่กรรม ผลสุดท้ายบ่ได้หยังล่ะเอาแต่บาปล้วนๆนะในหัวใจ เดี๋ยวนี้เขาเป็นทาสของกิเลสเด้เขาบ่เห็นกิเลสเด้เห็นกิเลสเห็นเฮาเด้ ต้องพยายามอย่าไปเล่นมันนั่นหลายมีโอกาสภาวนากันแหน่ ฆราวาสญาติโยมอย่าได้บุญกับเฮาเด้ เฮามีบุญไปสัมปัญหานี่ถ้าเฮาบ่มีศีลนี่กินข้าวซ้ำกินเหล็กไฟแดงเด้อหลวงพ่อใหญ่ประเทศ ครูบาอาจารย์เทศแล้ว พยายามเงินเฮาว่าบ่สำคัญมันบ่แม่นเด้อจะบอกให้หมู่คณะเอ้ย ผมเน้นพยายามเน้นว่าโอ้ยบ่ได้มันบ่เป็นหรอก มันบ่ได้ มันภาวนาไปบ่ได้เลยครับมันรูปิยะนี่บาปหลายกรรมหลาย เพราะว่ามันสนิมกินหัวใจแล้ว มันจะเป็นธาตุที่ของกิเลส นี่เป็นจังซั่น นี่ว่ามันค่อยเสื่อมไปเนี่ยศาสนาบ่ได้เสื่อม เฮาเสื่อมจากศาสนา มรรคผลนิพพานอยู่คือเก่า นรกก็อยู่คือเก่า บ่ได้สร้างบาปบาปและบุญเนี่ยเฮาบ่ได้เรียกร้องให้เฮาทำเด้เฮาทำเองเด้บาปก็ดีบุญก็ดี เฮาลงมือคือเฮาคือเฮาลงกินข้าวมื้อลงกินข้าวนี่ล่ะ เขาก็อยู่จังซั่นล่ะเขาบ่ได้เรียกว่าให้กิน เฮาเป็นผู้ที่กินเองบาปคือกันบุญคือเก่า คือการภาวนาเฮานั่งภาวนาก็ได้ถ้าเฮาบ่นั่งภาวนาบ่ได้ไม่ผู้ใดว่า แต่ผลสุดท้ายเวลาพุ่นแล้ว ข้อห้อมพุ่นเฮ็ดได้แบบปานต้นยามพุ่นเด้ ยามใจยังขาดพุ่นแล้วถ้าเฮาบ่ได้เฮ็ดไว้ ถ้าเฮาบ่ได้เฮ็ดทำไว้เดี๋ยวนี้ สู่เวทนาเดี๋ยวนี้บ่ได้เด้จะบอกให้ ที่มาเกิดมาชาติเกิดซื่อๆเด้อเฮาบวชมาเต็มที่แล้วพญาและหมู่คณะเฮา ซอยกันบ่ลุง แม้แต่ฆราวาสญาติโยมพระเจ้าพระโตคือกันก็ต้องบริษัททั้งสี่เขาเรียกบริษัททั้งสี่เนี่ย ก็เสื่อมไปก็เสื่อมจากบริษัททั้งสี่คือเก่า มันเป็นสัตว์ นี่ซอยกันรักษา ฆราวาสญาติโยมก็คือกันต้องเข้าใจการคบกันฉันยามแมลงมีหยังฉันพอได้อันใดฉันได้บ่ได้ ซุมื้อนี้การคบฉันผ่านกับสลายกับพากันกิน ซอสถั่วเหลือง ท่านตะวันกับบัญญัติมาใหม่มื้อนี้ซุมื้อนี้หลวงพ่อก็ว่าอยู่มะม่วงหาวมะนาวโหก็พากันกินแล้ว บัวหิมะก็พากันกินได้แล้ว นี่แหละมันก็ค่อยเสื่อมไปเสื่อมมามันบ่เป็นหยังดอกมันบ่เป็นหยังดอกแต่ว่ามันผิดธรรมวินัยเจ้าของอะไรความอยาก มันเป็นสั้นเลยเห็นบางวันเห็นต้มน้อยก็ใส่ฮอดใบบัวละพา ใบโหระพามันก็ฉันบ่ได้มันเป็นอาหารมันเป็นผัก จังซี่แหม สมัย ทักหลายปีจัก10 ปีนี่แหละหลวงพ่ออินเฮานี่แหละ ก็ซื้ออันบักแซวมาให้ถวายเพิ่น ว่ามันเป็นของฉันได้บ่มันเป็นเรื่องหน้าฉันแล้ว ผมก็โยนข้ามกำแพงย้อยแล้วล่ะ2 ถุงจังซั่นแล้ว ขนาดบักแซวเพิ่นยังมาให้ฉันเด้อหลวงพ่ออินน่ะ ปานนั้นเด้อน่ะ บักเหลี่ยมอย่างเดียวเสมอกับพากันฉันบักเหลี่ยมมัน แค่อิ่มมันหลวงพ่ออินก็บ่ให้ฉัน อันนี้มาบัญญัติขึ้นมาใหม่เท่านั้นล่ะบัญญัติตามกิเลสมันยัดขึ้นมาหมู่เฮาก็ได้เลยก็ เลยบ่คำนึงถึงธรรมวินัยเอาปากท้องบาปเป็นกรรมหลาย แต่เฮาบ่ย้านบาปก็เฮ็ดลงไปโลดแต่ว่าผลสุดท้ายอย่าไปโทษผู้อื่นเด้อโทษเจ้าของเด้อ เฮาสิเดินทางเองเด้อไปมรรคผลนิพพานก็เฮาเป็นผู้เดินทางเองเด้อ ไปนรกเฮาเป็นผู้เดินทางเองเด้อเฮ็ดไกเฮ็ดให้กันบ่ได้เด้อจะบอกให้หลวงพ่อใหญ่ก็บ่สามารถเฮ็ด ให้ใจเฮาบริสุทธิ์ผุดผ่องได้เฮาต้องกำจัดกิเลสออกจากหัวใจเฮาเป็นผู้กำจัดเองออกเด้อ พระคือกันฆราวาสคือกันความโกรธความโลภเหมือนกันคือกันเมิด ขึ้นมาความโกรธบ่ดีก็จะพากันไปเฮ็ดไปทำอย่าไปเฮ็ดอย่าไปกระเดาดำนี้ หลวงพ่ออินมันก็เทศน์บ่อยๆอยู่จะไปกินความอยากจะไปอยากความเว้าเนี่ยบอกเวลาโมโหโทโสมากอย่าไปเว้า มันทะเลาะเบาะแว้งกันแนวหมู่นี้ เราต้องรู้จักอภัยทานขึ้นแล้วกันมีพรหมวิหารสี่เป็นที่ตั้งมันเป็นสั้น ถ้ามีพรหมวิหารสี่บ่ทะเลาะเบาะแว้งกันดอก เวลาโกรธมากก็เห็นภาพน้อมไปต้องเอาสติไปตั้งหุ่นทั้งในหุ่นเดี๋ยวเห็นโลด บ่พอใจมากเห็นแวบๆก็ลดละเศร้าเบรก นะโกรธมากก็ต้องมีเบรก ถ้าบ่เบรกบ่ได้มันชนกันมันเป็นสั้น เฮาหมู่กันล่ะอยากจากความเจริญก็พยายามทำตามหลักวินัยเด้อหมู่เฮาเด้ออย่าไปโลภอีโลภร้อนเป็นบาปเป็นกรรมหลายแท้ๆเด้อ มันเกิดมาตกนรกบ่คุ้มค่ามันก็ได้เป็นพระเด้อ หลวงพ่อสงฆ์ก็เห็นเด้อ เราสารมาไง นี่แต่ผ่าแขวนไว้เห็นแต่ว่าจิตวิญญาณของพระมันลงนรก ติดกันแนวกันแนว ปานนั้นเห็นเนี่ยแต่เฮาบ่ย้านบาปมันบ่เห็นบาปมันก็กล้าทำนั่นแหละเห็นบาปมันบ่กล้าทำบ่ว่าผู้ใดกันล่ะ ถ้าจิตใจหยาบมันก็กล้าทำมันบ่ย้านบาปแต่ว่าจิตใจหยาบ ถ้าจิตใจหยาบแล้วธรรมะอันละเอียดก็บ่สามารถที่เข้าไปถึงหัวใจได้เพราะว่ามันกีดกันคือหยังล่ะ ขาดศีลขาดธรรมทำไมในมันเป็นสั้นเด้ภาวนาบ่ได้เด้อจะบอกให้เด้อหมู่เฮาเด้อต้องเน้นพยายามหมู่นี้ละ อาจจะว่ามา นิมนต์ครูบาอาจารย์มา คารวะก็ดีแล้วล่ะเป็นธรรมประเภทนี้แต่ว่าบ่ให้มีโทษมีภัยซึ่งและกันก็ดีกันละเนี่ยเป็นตัวอย่างไว้ หมู่เกิดใหญ่ภัยหลังจะได้ทำวิธีแผนแบบแผนไว้จึงสั่นที่หลงที่ลืมกันจึงสั่นละก็ถือ ว่าสมควรแก่เวลาเนาะ จึงสั่นเด้อหมู่เฮาเด้อจะบอกให้เด้ออย่าไปกระว่าผิดศีลเด้อจะบอกให้นักแต่แท้เด้อ เอาบ่มีหยังก็เฮ็ดว่าท่านเอาบัดนี้ไปกราบพระ จะได้เดินทาง อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นี่ก็ว่าที่เอากันเลยเขียวไว้ น้องไม่อยากได้ แต่ที นี่จะได้ไงให้คนเขียวไปสวดมัน
บ่มาแล้ว
เพราะว่าอีหมายโทรมาอยู่ว่าหันคนเห็นมาเขียนคนเห็น